เชนแพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า จากลิขิตที่เจ้าฝัน
อะไร
เตรียมตัวไว้ได้เลย เดี๋ยวข้าจะจัดเมนูพิพากษาให้มันรับชั่วของเจ้ากำลังจะโทษ
อะไร รอกูตรงนั้นแหละ เจอกูแน่
คานกระเดวกระเดว
อ้าวไอ้นี่กูจำมึงได้
ยังกับหม่อม
ฉันไม่รู้ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่แต่สัญชาตญาณของฉัน บอกว่ามันต้องมา
ใหญ่
เฮียอะไรวะเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย
ยังกับหม่อม
ฟิกเกอร์โยก
กวนตีนขมับแม่ง
เอาเลยเดียว
ใครจะมาช่วยเธอได้
ยังกับหม่อม
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย ไปเกิดใหม่ไป
รอกูตรงนั้นแหละ ยังกับหม่อม
แมมโอ้ยเหี้ย
ไปคุยกันล่ะ
ล็อกเป้า ปิดผนึก
โอ้ยตกใจ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
นั่นแน่ยังกับหม่อม รอกูตรงนั้นแหละ ฟิกเกอร์ย่ำกับหม่อม
เฮ้ย เอาของพระเจ้าไปเลย คลิปทำลายป้อมเพื่อชัยชนะ
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละ